下 下 ล่าง ลง ตก 下午 下午 ตอนบ่าย 下雨 下雨 ฝนตก 一下 一下 สักหน่อย 下载 下载 ดาวน์โหลด 下班 下班 เลิกงาน 下课 下课 เลิกเรียน จบชั้นเรียน มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @haode ได้เลยค่ะ